ติดละมั้ง
นี่ฮอตครับ
โอ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่เป็นไรอัดไปเลยอัดไปเลย ขึ้นมาก่อนเลย
โอ้ยวางยาเหรอวางยาเหรอ
โอ้ยเฮ้ยผมลงก่อนนะ เฮ้ยโอ้โห
งงงง
มง เฮ้ย ชั่วโมงทำกินชั่วโมงทำกิน เฮ้ยชั่วโมงทำกินเยี่ยหลุด วันไม่ติด ชั่วโมงทำกิน ชั่วโมงทำกินบอกแล้ว ชั่วโมงทำกินครับโอ้ยมงมงฝูงมง
เฮ้ยหมอนรีบ
ชั่วโมงทำกิน ขึ้นมาได้แล้ว ตัวไม่ใช่ใหญ่
ไม่ยอมน้อยหน้าเว้ย
ชั่วโมงทำกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่มาก
เฮ้ย อันนี้ทีอันนี้ที ยังไม่ต้องหนีบก็ได้ย้ายหมายค่อยหนีบ เอาเลยเอาเลย
แกนบังเรา
แกนบ้า
บังใหญ่เว้ย
เฮ้ยโอ้ย
แกนบังใหญ่ด้วย
เฮียสองโลวะ